สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมนะครับช่องเซียนเปานะครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ มาเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดจั่งใดครับ สูตรการหมักของแม่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ สูตรนี้ครับแค่สิบห้ามื้อครับก็สามารถกินได้แล้วครับ สูตรนี้สิบ่บ่เน่าครับบ่เสียแล้วก็บ่ดำนำครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่ามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ไม้มาสับนะครับสับให้เป็นคล้ายๆกับเส้นมะฮุ่งนี่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็น คนเฮ็ดก็เป็นแม่คือเก่าครับ แม่ครับ แม่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ครับหลังจากสับแล้วเราก็ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับ นี่ครับเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ขาวซัวครับ นี่ครับ อันนี้ที่ปอกแล้วนะครับ ปอกแล้วสดๆครับหน่อไม้สดๆ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านกับหน่อไม้ไผ่สังไผ่นะครับอันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับ ตัวนี้เป็นหน่อไม้ไผ่สังไผ่ครับ ครับเรามาเบิ่งการหมักกันเลยนะครับที่เราสับแล้วแล้วนะครับมื้อนี้ก็มาใส่เกลือนะครับคลุกเกลือนะครับ ใส่เกลือ ประมาณกำมือหนึ่งครับเอามาคลุกคลุกคลุก นี่นะครับ สับให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ เราก็ขยำขยำไปนะครับ ซั่วๆให้เข้ากัน เกลือนี่สิช่วยให้ให้หน่อไม้บ่ขมนะครับ
ใส่หลายเติบหลายเติบ
ใส่หลายเติบนะครับ เกลือ
ใส่ให้หน่อไม้อ่อน
จนหน่อไม้อ่อนนะครับ หลังจาก คั้นจนอ่อนจั่งซี้นะครับ ซาวซาวเกลือนะครับ จนอ่อนแบบนี้นะครับก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาเอาน้ำใส่เบิ่ง เอาเป็นน้ำกับเป็นน้ำก๊อกก็ได้ครับ ใส่เลยครับ น้ำใหม่ขาวๆครับ เอาน้ำใส่ท่วมๆนะครับ เอาน้ำใส่ท่วมๆ ครับแล้วเราก็ถิ่มไว้คืนหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ เพื่อเฮ็ดให้หน่อไม้เราบ่ขมนะครับนะครับเรามาเบิ่งกันนะครับ จากเราแช่ไว้คืนหนึ่งนะครับเราก็นำหน่อไม้ที่เราแช่ไว้นะครับ มาล้างให้สะอาดนะครับ ล้างประมาณ สองสาม น้ำนะครับ เพื่อให้ความขมของหน่อไม้นี่ออกครับ ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับล้างเลยครับล้างน้ำออกนะครับ ล้างน้ำออก จักสามสี่น้ำเลยนะครับ ให้หน่อไม้ของเรา บ่ขมนะครับ ล้างเลยนะครับ มันสีขาวแบบนี้เลยนะครับบ่มีดำเลยนะครับบ่เน่าบ่เสียนะครับ
ล้างจนบ่มียางพู้นน่ะจนจน จนมันบ่อันนั้น มัน สอสอออกพู้นแหม
ซอออกจนสะอาดขาวจุนพูนเลยครับบ่ให้มันมียางอยู่เลยครับ ล้างออกดีๆครับ น้ำไหลผ่านก็ดีกันครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับกับหน่อไม้ไผ่ทางไผ่นะครับ ที่ผมกับพ่อใหญ่ไปหามาเมื่อวานนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของแม่เพิ่นนะครับ
เอาละ เอาละล้างมันจะได้นั่น
ครับเรามาเบิ่งการดองกันเลยนะครับว่าเราสิใส่อิหยังอัตราส่วนจั่งใดครับมาเบิ่งเลยครับการหมักครับเราเราก็ใส่น้ำดื่มลงไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นขวดโหลนะครับที่เราสิสำหรับหมักสำหรับดองนะครับ ใส่น้ำไปประมาณ ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ เอาเกลือใส่น้ำครับนี่ครับ เกลือใส่ครับ เบิ่งข้นๆเลยนะครับ
เราเฮ็ดกินเองเอามือเฮ็ดก็ได้ดอกเนาะ
เฮ็ดกินเอง <laughs> ครับ
เราบ่ได้เฮ็ดขาย
อันนี้เฮ็ดกินเองนะครับ
ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง ว่ามันเค็มจักหน่อยครับ
ให้มันออกเค็ม
ให้มันออกเค็มหมดแล้วครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาหน่อไม้ที่เราล้างไว้นะครับมาใส่นะครับ
ออกเค็มจักหน่อย
นะครับ หน่อไม้มาใส่เลยครับ นี่ครับ เอาหน่อไม้ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ยัดลงแน่นๆครับยัดลงแน่นๆ
อัดไว้ให้มันแน่นๆมันค่อยบ่ เราสิใส่เป็นขวดก็ได้
หรือเราสิเอาใส่เป็นขวดน้ำก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เอาใส่เป็นขวดน้ำก็ได้ครับ
ขวด
ให้ใส่ขวดน้ำก็ได้คือกันครับ
ใส่พอประมาณคันซั้นมันสิเดือด
ใส่พอประมาณครับมันสิเดือดมันสิ
มันสิฟูออก
ฟู แล้วก็เอาฝาปิดไว้ ครับ หลังจากนี้ก็ประมาณ
ห่มให้แน่นๆเลยอย่าให้มันฟู
คมให้แน่นๆเลยนะครับ
คันน้ำมันหลายเราก็เทออกจักหน่อย
เอาน้ำท่วมๆจักหน่อยครับ น้ำไหล
เดี๋ยวมันสิน้ำในหน่อไม้นี่มันสิไหลออกมา
แม่นครับ น้ำมันจะออกมาจากหน่อไม้อีก แล้วก็ฝาปิดบัดนี้ ฝาปิดแล้วก็หลังจากนี้ก็ประมาณสิบห้ามื้อเนาะแม่เนาะ
ห้ามื้อหรือ
สิบห้ามื้อหรือ
ยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อก็กินได้ครับ มันสิออกส้มแล้วครับ เราก็
บ่เกินเดือน
บ่เกินเดือนครับ เราก็เอามาล้างแล้วก็เอามาปรุงอาหารกินได้ครับ มาเฮ็ดพวกอ่อมพวกหยังก็ได้ครับ ครับ
แล้วก็ล้าง
แล้วแล้วแล้วก็ล้างกระปุกข้างนอกนะครับ
ไปไว้
ครับ แล้วก็ไปไว้นะครับ ไว้ในที่ร่มร่มแม่นบ่
ไว้ในบ้าน
ไว้ในบ้านก็ได้ครับ ครับ ขาวสัวครับพี่น้อง มันสิบ่ดำเลยเลยครับ กับสูตรนี้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่เบิ่งจบนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ